วันนี้มาดูทุเรียนนะครับผม ที่ซื้อมาหกต้นนะครับ สี่สายพันธุ์ มาดูความเจริญเติบโตหลังจากที่ลงดินไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ 2-3 อาทิตย์นี่แหละครับ การแตกยอดนะครับ กำลังแตกยอดสวยเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็ใบอาจจะไม่เต็มนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการขนส่ง กว่าจะมาถึงก็หลายวันนะครับ ใบร่วงหมด ตอนนี้เราก็มาเลี้ยงไว้ให้มันแตกใบอ่อนใหม่ ตัวนี้เป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาว ก้านยาวก็กำลังเตรียมแตกใบอ่อนนะครับ พันธุ์นี้มูซันคิงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ป้ายหาย จะมีมูซันคิง มีอะไรอีกอย่างจำไม่ได้ละ ซื้อมาสี่สายพันธุ์ ปลูกลงในเข่งนะครับเนี่ย ปลูกลงในเข่ง หลังจากดูทุเรียนแล้วก็มาจบด้วยมะม่วงนะครับ มะม่วง เยอะเลยนะครับ ชมบรรยากาศเพลินๆนะครับ สไตล์เกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ โอเคครับผม พามาชมต้นไม้ที่เพาะนะครับ